ครับ เจอกันในชีวะกรอกหูครั้งที่2นะครับสำหรับวันนี้ก่อนนอนเนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเนื้อหาทางชีววิทยาสัก เล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ หลายคนเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นคนนี่เอาวาดคนง่ายๆแบบนี้สำหรับคนหน้าตาบ้องแบ๊วแบบเราเนี่ยมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโฮโมอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกโฮโมแล้วขึ้นต้นด้วย S โฮโม เซเปียนนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาบ้าง เพราะว่าชื่อนี้เคยไปปรากฏเป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่ง ถ้าใครสนใจอาจแวะเวียนไปตามร้านหนังสือก็ได้นะครับ ทีนี้มาลองดูก่อนว่า ความสำคัญหรือความรู้ที่เราควรจะได้รับสำหรับเรื่องนี้คืออะไรนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของคนเราเนี่ยไม่ว่าเราจะมีชื่อที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราเป็นคนเหมือนกัน ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ทางชีววิทยาแล้ว เรามีชื่อที่เรียกเหมือนกันครับ คือ Homo sapiens นะครับสำหรับระบบนี้เนี่ย ระบบการตั้งชื่อแบบนี้เนี่ย เราเรียกระบบนี้ว่า binomial binomial แล้วก็ nomenclature นะครับ nomenclature อ่ะ มาสังเกตคำว่า bi bi แปลว่า 2 ถูกปะ ภาษาไทยก็คือทวิ เหมือนคำว่าทวิภพโลก2ใบนะครับ ไม่มีใครเป็น มีคนเป็นโลก2ใบไหมไม่มีนะครับ อ่ะ ทวิ นามนะครับสำหรับการตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า ระบบการตั้งชื่อแบบทวินาม นะครับ ทีนี้มาลองแตกว่าในแต่ละส่วนเนี้ยมันคืออะไรบ้างก่อนที่เราจะนอนกันนะครับ ในส่วนของชื่อในส่วนแรกเนี่ยของชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนนี้เนี่ย เป็นส่วนที่เราเรียกว่า สกุล นะครับ จะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า genus นะครับ และส่วนที่2จะเป็นส่วนที่ใช้ในการบอกลักษณะเฉพาะ ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ มีภาษาอังกฤษว่า เดี๋ยวนะ specific epithet นะครับ โอเค มีเท่านี้วันนี้ก่อนนอนเราเพลินๆแค่นี้พอนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันในชีวะกรอกหูครั้งที่3จะเป็นเรื่องอะไรรอลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ Good night ครับ